มันแปลกดีนะมันแปลกดีนะ มันแปลกดีมันแปลกดีนะ
เล่เข้ามาส้มตำดาราน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย ขายไม่แพงโคกละยี่สิบ กินไหม เดี๋ยวจะให้ชิมก่อนเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวตักใส่จานแล้วชิมหน่อยเลย อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวตำให้ให้ให้ละเอียดเลยนะ อ้าวพี่กระเด็นอ้อเข้าตาตาบอดเลยช่วยด้วย
คุณใหญ่เป็นไรครับเนี่ย เออเป็นไรเหรอ
สากเข้าตา
สากเข้าตาโอ้โหทำไมสากใหญ่เนี่ยเข้าตาได้เหรอเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยตำตำอยู่สากเข้าตาเลยมันแสบมากเลย
เอาน้ำลายทาที่สะดือสิครับเดี๋ยวมันจะหายแสบ
เอาน้ำลายทาซิสะดือ
ครับผมลองดูสิครับ
แล้วผมได้ทำได้ไง
ไม่ต้องอายครับไม่ต้องอาย
มันก็ไม่เจ๋งหรือว่าพี่เป็นพี่ลอย
หายครับหาย ใช่ครับเนี่ยเนี่ย
คนกล้าบ้าบินแห่งจันทบุรี
ตัว ตัวจริงเสียงจริงแล้วครับเนี่ย
โอ้ยสวัสดีครับโอ้
ตัวเป็นๆเลยครับตัวเป็นๆเลยครับ
ย
มันแปลกดีนะ มันแปลกดีนะ
มันแปลกดีนะของเราเปิดแปลกไม่ปกปิดนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่จันทบุรีอำเภอสอยดาวนะครับที่ตลาดจันทรพิกุลนะครับข้างๆของผมนี้นะครับก็คือพี่ลอยที่มีความสามารถนำพริกนะครับมาป้ายตาโดยไม่รู้สึกรู้สมไม่รู้สาอะไรเลยทั้งสิ้นอ้าวชาวบ้านขอเสียงปรบมือให้กับพี่ลอยหน่อย พี่ลอยใช้พริกอะไรครับในการป้ายตา
มีอะไรเหรอครับ พริกอีโดเนี่ยครับ
พริกอีโดแค่เนี้ย
ครับ ครับ
ธรรมดาของผมนี่พริกอีเดครับ
ทำไมใหญ่จังล่ะครับเนี่ย
อ่าของผมเนี่ยป้ายตาเนี่ยนี่ป้ายตา ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับ
ของพี่ต้องใช้เอาไปตำด้วยหรือเปล่า
ตามมาต้อง ใส่ตำในครกเลยแล้วก็ตำตำตำให้แหลก
โอ้ยตำนิดเดียวมันก็ไม่มีผลหรอกของพี่ตำเท่าไหร่กี่กิโล
มีฮะเต็มครกไปแล้วเต็มครกไปแล้วหนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
ครับผม
โอ้โหเชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
คนสู้พริกคนนี้ชื่อนายลอยเข็มทองธำรงวัย สี่สิบสอง ปีนะครับ ปัจจุบันนี้ทำงานเป็นภารโรงอยู่โรงเรียนบ้านประตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี แกเริ่มเพี้ยนเอาพริกมาป้ายตามาตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ เนื่องจากต้องการพิสูจน์เคล็ดลับที่คนแก่ท่านหนึ่งบอกไว้ว่า ถ้าพริกเข้าตาให้เอาน้ำลายตัวเองนี้ลูบสะดือจะทำให้หายแสบตาภายในเวลาอันรวดเร็ว และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตาลอยก็กล้าบ้าบินที่จะเอาพริกป้ายตาจนได้ฉายาว่าคนสู้พริกแห่งเมืองจันทร์
แกะแล้วนะ
ครับผม
ถ้าไม่แกะมันก็จะเป็นแพะโอ้ นี่แค่ครึ่งกิโลก็เท่านี้แล้วนะ โอ้นี่นี่อ่ะ เอาแค่เต็มถาดนี้ก็พอแล้ว
โอ โอเคครับ
ประมาณแปดขีดกว่าๆเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขออาสาสมัครหนึ่งคนที่จะมาตำพริก
แปดขีด
โอ้ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใส่พริกไปขนาดไหน
ครับ
ผมคิดว่าเนี่ยเป็นพริกที่พี่เตรียมมาหรือเปล่าไม่แน่ใจผมขออาสาสมัครชิม
ชิมนะ
ไหนชิมนี่ครับว่าเผ็ดไหม
หวานไหมลุง หวานไหม
หวานไหม สี่ สี่ด้าม เป็นไงอ่ะเป็นอะไรมันแปลก คุณผู้ชมครับนี่ขนาดพริกเป็นเม็ดๆนะครับกินแค่นี้สี่เม็ดยังเผ็ดเลยแต่ถ้าเรานำมาตำตำเสร็จแล้วเอามาป้ายตาคิดดูว่ามันจะแสบขนาดไหนนี่พริกเป็นร้อยร้อยเม็ดนะครับอยู่ในครกนะครับ
ควงหน่อย
ตำเลยครับ
ไม่ว่าในเมืองไทยหรือจะเป็นเมืองไกลอยู่ข้างนอกข้างในอยู่กับใครไม่ว่าเราจะรู้จะแค่เราจะแวะไปหาจะไปเห็นกับตาเราจะพาไปดูมันแปลกดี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 แปลกดีแปลกดีมันแปลกดีมันแปลกดีมันแปลกดีนะ
กี่ครั้งแล้วครับตั้งแต่ทำมา
ก็นับก็คิดว่าประมาณ สิบกว่าครั้งฮะ
สิบกว่าครั้งแล้วใช้พริกอะไรบ้างครับส่วนมาก
ครับ พริก ส่วนว่าใช้พริกโดแดงฮะ
โดแดงอย่างเดียวเลยเพราะว่าอะไรครับมันเผ็ดหรือว่ายังไง
ครับผม มันเผ็ดดีฮะมันเผ็ดฮะ
และลูกเมียครับ ว่าอะไรไหม
ก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับที่แรกเขาก็เคยบอกว่าเอ้ยพ่อจะทำทำไมได้อย่างนั้นมันเดี๋ยวก็ตาบอดขึ้นมาจะทำไงบอกเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
อืม อืม
ทำมาแล้วมันไม่เป็นไรหรอกนะ
เคยใช้พริกเยอะสุดกี่กิโล
ประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยครับ
หนึ่งกิโลทาได้ทั้งตัวเลยมั้ยนอกจากตาแล้วเนี่ย
ครับ ไม่ฮะ ในตัวนี้ไม่เคยทานะครับทาเฉพาะที่ตาเนี่ยฮะ
พ่อแม่พี่น้องคิดว่าพี่เขาบ้าไหม บ้าไม่บ้า บ้า เอาล่ะครับตอนนี้พี่ลอยของเราก็พร้อมแล้วพ่อแม่พี่น้องพร้อมหรือยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับพี่ลอยหน่อย
ความท้าทายก็มาถึงอย่ากระพริบตานะครับนี่เป็นการแสดงที่เรียกว่าบ้าบิ่นและทำได้เพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นพี่ลอยก็ควักพริกสีแดงสดจากครกมาป้ายที่ตาดวงตาที่เราไว้มองนี่แหละครับโอ้โหแค่เศษพริกกระเด็นเข้าตานิดหน่อยผมก็แย่แล้วนะฮะดูแล้วน่าหวาดเสียวมากสมกับฉายาคนสู้พริกจริงๆ
อับปรบมือหน่อย โอ้น้องๆหนูๆห้ามเรียนแบบเด็ดขาดเลยนี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆเลย
มันแปลกดีนะ มันแปลกดีนะ
คุณผู้ชมครับนี่ของจริงเสียงจริงเลยนะครับคนสู้พริกแห่งเมืองจันทบุรีนะครับพี่ลอยของเราดูสิครับ ทิ้งไว้ประมาณตอนนี้ก็หนึ่งนาทีกว่าๆเกือบสองนาทีแล้วนะครับอาการแสบมีไหมครับ
มีฮะมีเริ่มมีเล็กๆน้อยๆครับ
คุณผู้ชมครับเริ่มแสบเล็กๆแล้วนะครับ
เริ่มแสบแล้วครับ
หลังจากที่พี่ลอยเอาพริกป้ายตาไปได้ประมาณห้านาทีนะก็จะเอาผ้าเย็นมาเช็ดและคลุมใบหน้าซึ่งเราสังเกตเห็นว่าพี่ลอยแกทรมานอย่างมากด้วยความแสบร้อนของพริกทำให้ใบหน้าของพี่ลอยเนี่ยเริ่มแดงกล่ำเหมือนลูกตำลึงแกหลับตาตลอดเลยนะครับน้ำตาเนี่ยเริ่มไหลออกมาอยากรู้จริงๆว่าเขาคิดยังไงถึงทำแบบนี้และเคล็ดลับการเอาน้ำลายป้ายสะดือนี้จะหายแสบตาได้อย่างไร
ตอนนี้นะครับทั้งหน้านี่แสบไปหมดเลยใช่ไหมครับ
แสบไปหมดแล้วครับแสบ
โอ้โหแล้วต้องมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมไหมหลังจากที่เราแสบมา
ก็ผมผมจะน้ำลายของผมเนี่ยทาที่สะดือฮะ
ถึงแบบสิบนาทีแล้ว โอ้คุณผู้ชมครับนี่ก็คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนำน้ำลายของตัวเองมาทารอบสะดืออุ้ยเชื่อหรือไม่เชื่อ เชื่อไม่เชื่อ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่นะครับ
เอามากินเร็ว
มันแปลกดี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 แปลกดีแปลกดีมันแปลกดีมันแปลกดีมันแปลกดีนะ
แล้วต้องทิ้งไว้นานขนาดไหนวนรอบสะดือเรานานขนาดไหนครับ
ก็ ทิ้งไว้ประมาณสักพักเดียวฮะ
เวลาผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะครับ หลังจากแกเอาน้ำลายป้ายสะดือ พี่ลอยเริ่มเอาผ้าเย็นที่คลุมหน้าออก แล้วก็เริ่มลืมตาได้แล้ว โอ้โห แทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าแกสามารถลืมตาได้เวลาอันรวดเร็วมาก อย่าเลียนแบบนะครับ นี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวของพี่ลอยเขาจริง ๆ ผมละทึ่งเลยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเราห่วงเรื่องดวงตาของพี่ลอยสิครับว่าอันตรายหรือว่าทำให้ตาบอดได้หรือไม่
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ลอยสุดยอดมันแปลกดีนะของเราหน่อย
มากครับผมมากครับ
โอ้พอลืมตาขึ้นมาแล้วรู้สึกระคายเคืองตาไหมครับ
ก็ปกติดีๆครับเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนที่แรกแล้วไม่มีอะไรเลยปกติดีๆเลยฮะ
ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติหมดเลย
ครับผม
มองสายตาเราใช้ได้ปกติหมด
สายตานี่ ปกติครับ
พริกมีสารเคมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับเรียกว่า แคปไซซินอยด์ มันเป็นแอลคาลอยด์นะครับแอลคาลอยด์ก็ไม่ค่อยละลายน้ำเท่าไหร่แต่ว่าละลายในน้ำมันหรือแอลกอฮอล์ได้ดีลักษณะพิเศษก็คือไปกระตุ้น receptor ที่รับความความร้อนนะครับความร้อนทำให้ receptor เนี่ย รู้สึกเผ็ดเผ็ดขึ้นมาแต่เบอร์ที่ผิวหนังเนี่ยไม่มีไม่มีก็ก็เลยไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไร ก็ทำให้ผิวหนังแดงๆนิดหน่อยอักเสบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าค่อยๆหายไปเองภายในสิบ ยี่สิบนาทีก็น่าจะหายนะแต่ว่าถามว่าทำให้ตาบอดไหมก็ไม่น่าทำให้ตาบอดเพราะว่าสารเคมีเป็นแอลคาลอยด์นะครับไม่ไม่ได้เป็นกรดหรือด่างรุนแรงเพราะนั้นก็เนื้อเยื่อของตาก็ทนได้แต่ว่าระหว่างที่ทนเนี่ยจะจะแสบตามากคนอื่นถ้าไม่ได้ฝึกก็กรุณาอย่าทำนะครับเพราะว่าก็ ก็ ก็เจ็บตัวครับเจ็บตัวมันมันก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่
พิสดารดีอ่ะ
เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น
อุ้ยไม่น่าเชื่อเลย
มันแปลกดีนะ มันแปลกดีนะ
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณชาวตลาดจันทรพิกุลอย่างมากนะครับที่ให้พี่ลอยนะครับคนสู้พริกเผ็ดมาโชว์ถึงที่นี่นะครับอ้าวกับรายการมันแปลกดีนะเฮ้
มันแปลกดีนะ มันแปลกดีมันแปลกดีนะ